สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆผู้นิยมพระเครื่องและสิ่งลี้ลับนะครับ วันนี้ผมลุงต้อยปลากัดนะครับ ก็มีเรื่อง ที่คิดว่าน่าสนใจนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เป็นเรื่องคุณณรงค์มายุนนะครับ คุณณรงค์ได้มีโอกาสกลับมาเที่ยวที่เมืองไทยนะครับ ซึ่งคุณณรงค์นี่ก็รู้จักกับผมมาตั้งหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนะครับ ก็มาได้จึงได้รู้ว่าแกไปทำงานอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ เปิดร้านอาหารไทยอยู่ที่นั่นนะครับ ผมขอให้ชื่อเรื่องนี้ว่านะครับ คืนกระตุกฝันครับ คืนกระตุกขวัญ เรื่องผีที่ผมจะเล่าให้คุณได้รับรู้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆกับตัวผมเอง ซึ่งผมไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าในวันหนึ่งของชีวิตผม จะได้พบกับเรื่องเหลือเชื่อและสยองขวัญ จนยากที่จะลืมเลือนไปได้ และจำติดตามมาจนทุกวันนี้ แม้ว่าเรื่องนี้นะครับจะผ่านมาเกือบ3 ปี 4 ปีแล้วนะครับ ผมขอ บอกคุณผู้อ่านเอาไว้ก่อนนะครับว่าไอ้เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นผีฝรั่งนะครับ เกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา รัฐนอร์ทแคโรไลนาเมืองเบอร์เฮม ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ ของรัฐแคลิฟอร์เนียอีกทีนะครับ ความจริงแล้วผมเป็นคนไทยบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดหนองคายพอจบม.6 ผมก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพได้เป็นคนขับรถของเจ้านายท่านหนึ่ง อยู่หลายปีจนผมอายุได้26ก็เกิดมีความรัก กับหลานห่างๆนะครับหลานสาวห่างๆของเจ้านายนะครับ และเราสองคนก็แอบคบกันจนได้เสียกันทางเจ้าพอเจ้านายรู้ก็โกรธเหมือนกันนะครับแต่เห็นว่า ผมเป็นคนจริงใจและคนที่ผมรักเนี่ยก็เป็นแค่หลานท่านนะครับ ผมพยายามเก็บเงินให้คนรักแต่ทำงานเก็บเงินมันก็แค่พออยู่พอกินนะครับแค่พอใช้ต่อมาได้มีโอกาสเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาในฐานะคนติดสอยห้อยตามภรรยาของเจ้านายนะครับ มาช่วยดูแลลูกๆของท่าน ผมจึงตัดสินใจที่อยู่หางานทำในอเมริกา ผมลองปรึกษาภรรยาเจ้านายแต่ท่านก็กลัวว่าผมจะมีอันตรายและอาจเลิกหาทางเลิกกับหลานของท่านที่อยู่เมืองไทย ผมจึงไม่อนุญาตให้ผมอยู่นะฮะ แต่ผมนั้นตัดสินใจแล้วที่จะเสี่ยงชีวิตอยู่ที่นี่ ดีกว่าที่จะกลับไปเป็นแค่คนขับรถในเมืองไทย ผมจึงแอบเขียนจดหมายลาเจ้านายและฝากจดหมายไปถึงคนรักของผมที่เมืองไทยให้เธอทราบ โดยเขียนไปบอกว่าผมทำเพื่ออนาคตของเราสองคนผมไม่อยากที่จะทำงานเป็นคนขับรถไปจนตายอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นมีเงินมีบ้านมีรถ เตรียมให้ลูกที่จะเกิดซึ่งผมเองก็ยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าผู้หญิงหรือผู้ชายในตอนนั้นนะครับเพราะว่าตอนที่ผมมานั้นเธอเพิ่งตั้งท้องได้เพียง2 เดือน หลังจากที่ผมหนีออกมาจากบ้านเช่าของเจ้านายนะครับ ในสหรัฐอเมริกานะก็มาตามแผนที่ที่ร้านอาหารไทยตามคำแนะนำของเพื่อนของภรรยาเพื่อนภรรยาเจ้านายนะครับ ที่เขาเปิดร้านอาหารไทยอยู่ที่นั่น ฉันแนะนำเธอให้เพื่อนของฉันที่เป็นคนไทยได้นะ แต่เธอจะอยู่รอดที่นี่หรือไม่นั้นมันขึ้นอยู่ความสู้และความตั้งใจจริงของเธอเองด้วย เพราะนับแต่นี้เธอจะต้องกลายเป็นคนพลัดถิ่น คนหลบหนีเข้าเมือง หรือที่คน ฝรั่งที่นี่เขาเรียก คนที่นี่หลบหนีอย่างนี้ว่าพวกโรบินฮูด ผมตกลงใจยอมเสี่ยงชีวิตลงพนันกับเกมชีวิตในครั้งนี้ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะทำงานเก็บเงินส่งให้ภรรยาให้เขาสบายไม่ต้องอายใคร ผมเริ่มทำงานในร้านอาหารไทยอยู่แบบหลบซ่อนๆอาหารในท้องใน อาศัยนอนนะฮะในห้องเก็บของหลังร้านหน้าหนาวก็นานและหนาวสุดทน ผมตื่นเต้นในครั้งแรกกับเห็นหิมะ ในชีวิต แต่เมื่อต้องเดินต้องตักมันทิ้งจากหน้าร้านทุกเช้า ต้องทนเดินฝ่าหิมะที่ตกลงมา เพื่อไปซื้อของผมก็เกลียดมันเข้าไส้ ผมทำงานได้ปีกว่าทราบข่าวจากทางบ้านว่าภรรยาผมออกลูกเป็นผู้ชาย ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะมุมานะ ทำงานต่อไป จนขึ้นปีที่2ผมก็เริ่มคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่พูดภาษาอังกฤษคล่องขึ้น ผมสนิทกับเมย์ซึ่งเธอเองก็เป็นคนไทยแต่เมย์อายุมากกว่าผม4 ปีเมย์อยู่ทำงานเป็นผู้ช่วยร้านอาหารไทยอยู่ที่นี่มาก่อนผม5 ปี ในฐานะที่ผมเป็นคนไทยด้วยกันและอยู่อย่างหลบซ่อนเหมือนกัน จึงเข้าใจกันและสนิทกันเหมือนพี่เหมือนน้อง เมย์สบายกว่าผมเพราะไปกับนอนกับเจ้านาย เจ้าของร้านซึ่งเป็นคนไทยเช่นกัน ทั้งสองเป็นคนภาคเหนือจังหวัดลำพูน เมย์มีคนอเมริกันเป็นชาวเมืองเบอร์เฮิมนอร์ทแคโรไลนา มาติดพันชอบแวะเวียนมาจีบเมย์อยู่ร่วม3 ปี เขาชื่อวิลเลียมและเมื่อวิลเลียมมาหาเมย์ที่ร้านบ่อยๆก็พลอยสนิทกับผมไปด้วย และผมเองก็ชอบวิลเลียมเพราะเขาเป็นคนกันเองและเป็นคนน่าคบ จนเมื่อเมย์ใจอ่อนยอมแต่งงานกับวิลเลียมเมย์ก็สบายครับได้ใบหรือบัตรประชาชนคนอเมริกันโดยไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป จนเมื่อผมอยู่อเมริกาได้ครบ5 ปี ทางร้านอาหารที่ผมทำงานอยู่ก็มีอันต้องปิดตัวลง เพราะถึงจุดอิ่มตัวและต้องการที่จะกลับไปใช้ชีวิตในเมืองไทย ซึ่งเท่ากับผมต้องถูกลอยแพผมกับเมย์และเจ้าของร้านซึ่งเห็นใจกัน ก็มาปรึกษากันว่าคุณวันนาซึ่งเป็นเจ้าของร้านจะยกอุปกรณ์ทุกอย่างในร้านให้กับผมและเมย์ทำต่อแต่ติดอยู่ที่ร้านอาหารที่นี่หมดสัญญาเช่าแล้วจำเป็นที่เราจะต้องหาร้านใหม่ เรื่องนี้ทางวิลเลียมสามีของเมย์ก็บอก ผมว่าทางวิลเลียม จะให้เราคือผมกับเมย์และหมึกหลานชายของเมย์ที่อยู่ที่นี่ กับเรามานานไปอยู่กับวิลเลียมที่บ้านของเขาที่เมืองเบอร์เฮิม โดยวิลเลียมบอกว่าที่เมืองเบอร์เฮิมยังไม่มีร้านอาหารไทยไปเปิดเลยแม้แต่ร้านเดียว น่าจะขายได้ดีถ้าเราไปขายไปเปิดร้านที่นั่น ซึ่งเรื่องร้านนี้ ที่เราจะไปเปิดนี้ทางวิลเลียมมีญาติที่เปิดร้านให้เช่าอยู่ ที่ในเมืองทางถนนสาย 55 ดังนั้นเราจึงตกลงตามที่วิลเลียมเสนอและให้วิลเลียมเป็นหุ้นส่วนด้วย และ ถึงยังไง วิลเลียมก็เป็นสามีตามกฎหมายของเมย์อยู่แล้ว เราเปิดร้านอาหารไทยโดยได้สำเร็จจริงๆ โดยใช้ชื่อว่าไหมไทย ร้านของเรา ไปได้ทำงานไปได้ด้วยดีร้านอาหารเปิดร้านอาหารไทยเพียงร้านเดียวและยังเป็นร้านคนไทยที่ทำจริงๆไม่ใช่คนต่างประเทศมาทำวิลเลียมเสนอให้ผมหาทางต้องอยู่ที่นี่ไม่ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆด้วยการจ้างผู้หญิงฝรั่งคนหนึ่งมาจดทะเบียนแต่งงาน ซึ่งทางวิลเลียม แนะนำญาติของเพื่อนเขาคนหนึ่งซึ่งผมต้องลงทุนจ้างสาวฝรั่งมาแต่งงานด้วย คราวนั้นคิดเป็นเงินไทยราวๆ 300,000 บาท แลกกับบัตรประชาชนชาวอเมริกาซึ่งผมจะได้รับไปตลอดชีวิต แต่ยุ่งยากอยู่นิดนึงคือผมต้องมีใบหย่าจากเมืองไทยมายืนยัน ผมจึงเขียนจดหมายอธิบายให้ภรรยาผมอยู่ทางเมืองไทยได้เข้าใจซึ่งเธอก็เข้าใจยินยอมส่งใบหย่ามาให้ผม เมื่อผมแต่งงานและได้ใบหย่าคนอเมริกันผมก็ทำอะไรต่ออะไรได้ง่ายขึ้นเช่นทำใบขับขี่บัตรเครดิตบัตรประกันสังคมที่สำคัญไม่ต้องหลบหนี หรือเป็นพวกโรบินฮูดอีกต่อไปผมทำงานส่งเงินกลับบ้านเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น จนซื้อที่ปลูกบ้านได้ที่เมืองไทยและให้ลูกชายกับภรรยาผมอยู่อย่างสุขสบายมากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งหลังจากที่ผมอยู่บ้านวิลเลียมได้ ปีที่6และเปิดร้านอาหารไหมไทยได้6ปีวันนั้นรู้สึกไม่ค่อยสบายจึงกลับมาที่บ้าน กินยาและนั่งหลับตาพักอยู่ชั้นล่างของบ้านบนโซฟายาวตอนนั้นเป็นเวลาราวๆ 2 ทุ่มกว่าผมจำไม่ผิด ผมกำลังนั่งหลับตาเอนพิงโซฟาก็มีเสียงเปิดประตูบ้านเดินเข้ามาผมลืมตามองก็เห็นวิลเลียมเดินเข้ามาวิลเลียมอยู่ในชุดเสื้อหนังสวมคลุมเสื้อยีนชั้นนอกกางเกงยีนรองเท้าหนังฝรั่งจะใส่รองเท้าแทบจะตลอดเวลาแม้เวลาเดินเข้าบ้านวิลเลียมหยุดทักผมนิดหนึ่งก่อนที่จะเดินขึ้นไปชั้นบนซึ่งเป็นห้องนอนของเขากับเมย์อ้าวคุณณรงค์วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ ผมยกมือตอบวิลเลียมยิ้มยิ้มด้วยความคุ้นเคยกับเขาว่าให้วิลเลียมผมรู้สึกไม่ค่อยสบายน่ะเลยกลับมากินยานั่งพักหน่อยคุณล่ะ วิลเลียมเดินขึ้นไปพร้อมกับพูดกับผมว่าผมก็เหมือนกันนะขับรถอยู่ดีๆก็รู้สึกวูบไปตอนนี้ก็ยังรู้สึกปวดหัวมากอยู่เลยขอขึ้นไปนอนพักหลับสักงีบนะอาการคงดีขึ้น ผมรู้สึกห่วงวิลเลียมขึ้นมาจึงตะโกนถามขึ้นไปว่าปวดหัวมากไหมวิลเลียม you จะให้ I ขับรถไปหาหมอไหม ไม่ต้องหรอกขอบใจ you มากนะนั่นคือเสียงของวิลเลียมที่ตะโกนกลับลงมาบอกผม ผมจึงกลับลงมานั่งบนโซฟาต่อไปหลับตาลงเพราะความรู้สึกปวดหัวตึ๊บๆเหมือนกัน ผมนั่งอยู่อย่างนั้นนานราวๆครึ่งชั่วโมง เสียงโทรศัพท์บ้าน ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะก็ดังขึ้นผมเดาว่าน่าจะเป็นเมย์โทรมาถามมาหาวิลเลียมเพราะเวลายามนี้เป็นเวลาที่วิลเลียมมักไปหาเมย์ที่ร้านอาหารไทยไปนั่งเล่นที่นั่นหลังเลิกงานประจำของเขา ผมเดินไปขึ้นลุกขึ้นไปรับโทรศัพท์เป็นเมย์จริงๆแต่มีเสียงร้องไห้และตื่นเต้นจนผมฟังแทบไม่รู้เรื่องมีแต่คำว่าเดทกับชื่อวิลเลียมผมจึงบอกให้เมย์ควบคุมอารมณ์และบอกให้เมย์เล่ามาใหม่เมย์ทางต้นสายที่ตอนนี้ควบคุมอารมณ์ได้บ้างแล้วบอกผมด้วยเสียงสั่นๆว่าณรงค์ตำรวจโทรมาบอกเราว่าวิลเลียมตายแล้วเพราะรถที่เขาขับชนกับรถบรรทุก ที่ไฮเวย์นอกเมืองตอนนี้ศพวิลเลียมอยู่ที่โรงพยาบาลในเมือง ผมร้องเฮ้ยในใจเมย์วางสายไปแล้ว ซึ่งเธอคงจะรีบไปโรงพยาบาลในฐานะภรรยาผมขนลุกซู่ไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจดปลายเท้าเมย์บอกว่าวิลเลียมตายแล้วแต่แล้ววิลเลียมที่ขึ้นไปข้างบนนั่นล่ะใคร ก็นั่นมันวิลเลียมชัดๆหนำซ้ำยังคุยกับผมอีกด้วยแล้วมันจะเป็น ผีไปได้ยังไง ผมยืนอยู่ที่หน้าโต๊ะกลางบ้านที่วางโทรศัพท์สายตามองขึ้นไปชั้นบนอย่างหวาดๆซึ่งทางด้านขวาเป็นห้องของวิลเลียม ที่ผมเห็นเขาเดินหายเข้าไปเมื่อครึ่งชั่วโมงมานี่เอง ผมทั้งงงทั้งหวาดๆมันรู้สึกร้อนๆหนาวๆวูบวาบสลับกันไปมา ผมก้าวเท้าขึ้นไปบนบันไดได้ 2-3 ขั้นก็เดินถอยหลังกลับลงมาอีกเป็นอย่างนี้ 2 3 4 รอบ มันทั้งอยากรู้ทั้งไม่แน่ใจผมไม่ได้ฝันผมเห็นวิลเลียมเดินขึ้นไปอย่างแน่นอน เป็นไปได้ไหมว่าอาจเกิดการเข้าใจผิดขึ้นวิลเลียมอาจไม่ใช่คนที่ตำรวจมาแจ้งหรือเมย์อาจจะฟังผิดไปเอง ส่วนผมแน่ใจในสติและสายตาของตัวเองว่าสติผมไม่เพี้ยนสายตาผมไม่ฝาด ผมคุยกับวิลเลียมได้ยินเสียงวิลเลียมตอบมาและเห็นวิลเลียม ด้วยสองตาเต็มๆของผมเองผีอะไรจะพูดตอบโต้ได้ชัดถ้อยชัดคำขนาดนี้เห็นตัวตนชัดขนาดนี้ ผมตัดสินใจค่อยๆเดินขึ้นไปชั้นบนผมยืน ขึ้นมายืนมองดูลูกบิดห้องวิลเลียมอยู่ครู่ใหญ่เอื้อมมือจะไปจับลูกบิดก็หลายครั้งมันรู้สึกปวดกลัวหวาดหวาดหวั่นหวั่นชอบกลจนต้องหดมือมายืนมองลูกบิดประตูของวิลเลียม ราวกับเป็นของประหลาดผมตัดสินใจเอื้อมมือไปจะจับลูกบิดก็ต้องชะงักหดมือกลับเพราะสองหูผมได้ยินเสียงกูกักกักในห้องวิลเลียมเป็นเสียงเดินเสียงหยิบของนั่นไงวิลเลียมผมพูดกับตัวเองในใจรู้สึกใจชื้นขึ้นมาเป็นกองมั่นใจว่าต้องมีการเข้าใจผิดของเมย์และทางตำรวจอย่างแน่นอน ผมตัดสินใจเคาะประตูทันทีและร้องเรียกวิลเลียมวิลเลียมวิลเลียมเงียบไม่มีเสียงตอบ แม้แต่เสียงกูกักเมื่อครู่ก็หายไป ผมเรียกวิลเลียมอีกครั้งวิลเลียมก็ไม่ขานตอบผมจนในที่สุดผมจึงร้องบอกไปว่าวิลเลียม I จะเข้าไปนะ you เป็นอะไรหรือเปล่าเมื่อทุกอย่างยังเงียบไม่มีเสียงตอบ ผมจึงตัดสินใจเปิดประตูห้องของวิลเลียมเข้าไปภาพที่เห็นก็คือห้องทั้งห้องว่างเปล่าแถมมืดสลัวเพราะยังไม่ได้เปิดไฟผมใจหายวูบกลิ่นน้ำหอมโคโลนจางๆของวิลเลียมที่ชอบใช้ตลบอบอวนไปมาทั้งห้อง จนผมลืมตัวถอยหลังออกมาหนึ่งก้าวพ้นประตู และอยู่ๆบานประตูห้องก็ค่อยๆปิดลงต่อหน้าดังปังเบาๆ ผมหันกลับวิ่งกึ่งเดินลงมาชั้นล่าง เพราะ และผมว่าหูทั้งสองข้างของผมไม่ได้ฝาดนะครับ ผมได้ยินเสียงวิลเลียมร้องไห้สะอึกสะอื้นดังแว่วออกมาจากห้องของเขา ผมรีบออกมาจากบ้านขับรถไปหาเมย์ที่โรงพยาบาล พอเมย์เห็นผมร้องก็ร้องไห้โฮเข้ามากอด แล้วพึมพำวิลเลียมตายแล้วณรงค์วิลเลียมตายแล้ว ครั้งนั้นนั่นคือเรื่องของผมที่พบพาในวันนั้น วันนั้นผมยังไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้เมย์ฟัง แต่มาเล่าภายหลังหลังจากที่งานศพของวิลเลียมผ่านไปแล้ว และนี่แหละครับ คือเรื่องของผม ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าจะต้องข้ามน้ำข้ามทะเล มาให้ผีฝรั่งหลอก หากท่านผู้อ่านมีโอกาสมาเที่ยวที่อเมริกา และมีโอกาสมาเที่ยวหรือผ่านรัฐแคโรไลนาก็แวะมากิน อาหารและทักทายผมได้นะครับ ที่ร้านอาหารไทยชื่อไหมไทยมีอยู่แห่งเดียวนะครับ บนถนนสาย 55 ในเมืองเบอร์เฮมหาง่ายครับที่นี่มีคนไทยอยู่ที่ร้านนี้ 3 คน คือผมเมย์และหมึก มาทักทายคุณคุยกันได้ครับ ในฐานะคนไทยด้วยกันยินดีต้อนรับเสมอครับ และนี่นะครับคือเรื่องของคุณณรงค์มายูนนะครับ ซึ่งเล่าเรื่องนี้ผมฟังนะครับเมื่อคราวที่แกกลับมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับสำหรับเรื่องนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคราวหน้ามีเรื่องอะไรดีๆสวยๆงามๆผมก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับผม